สวัสดีค่ะทุกๆท่านวันนี้พบกับควรทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ไปชมบ้านพักอาศัยหนึ่งหลังนะคะหนึ่งห้องนอนใหญ่หนึ่งห้องน้ำนะคะ อยู่บนเนื้อที่ดินสองไร่นะคะ มีกำแพงล้อมมิดชิดนะคะ เป็นส่วนตัวค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ที่อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ อยู่ห่างทะเลแค่แปดกิโลเมตรเองนะคะ บ้านและที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถเปิดเป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟ หรือไม่ก็สามารถทำเป็นสวนเกษตรผสมผสานได้เลยนะคะ เพราะว่าถนนเส้นนี้นะคะเป็นทางผ่าน ถนนดำเส้นนี้นะคะ สามารถเดินทางไปยัง ชายหาดสามร้อยยอดก็ได้นะคะ เข้าออกได้หลายทาง และก็ยังมีแหล่งชุมชนหมู่บ้านอยู่รอบๆที่ดินแปลงนี้อีกเยอะแยะมากมายนะคะ บรรยากาศดีมีวิวภูเขา นะคะ และอยู่ห่างจากโรงพยาบาลปราณบุรี สี่จุดหก กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ห่างจากปั๊มปตท สองจุดหก กิโลเมตร ห่างจากปากน้ำปราณ หกจุดห้า กิโลเมตร ห่างจากทะเลปราณบุรีแค่แปดกิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ห่างจาก เทสโก้โลตัสปราณบุรี อ่า อยู่ที่ หกจุดสี่ กิโลเมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอปราณบุรี หกจุดแปด กิโลเมตร ห่างจากตลาดสี่แยกปราณบุรีนะคะ เจ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตร ห่างจากแมคโครปราณบุรี สิบ กิโลเมตร ห่างจากหัวหิน ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ห่างจากสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ อย่างเช่น ถ้ำพญานครนะคะ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ห่างจากอุทยานสามร้อยยอด สามสิบ กิโลเมตร และยังมีบึงบัวสามร้อยยอดอีกนะคะ ห่างจากตัวจังหวัดประจวบ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานครนะคะ สองร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร โดยประมาณนะคะ ประตูรั้วหน้าบ้านนะคะ เป็นระบบไฟฟ้ามีรีโมทใช้สำหรับเปิดปิดนะคะ ด้านหน้าของที่ดินหันไปทางทิศเหนือ มีความกว้างอยู่ที่ ห้าสิบ เมตร ลึก เจ็ดสิบเอ็ด เมตรนะคะ ส่วนพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านนะคะ มีความกว้างอยู่ที่ ห้าสิบสอง ตารางเมตร ความกว้างยาวในห้อง สิบ เมตร ห้าสิบ คูณ ห้า เมตร มีระบบสปริงเกอร์สำหรับรดน้ำในสวนในสนามหญ้านะคะ มีบ่อน้ำสำหรับเลี้ยงปลานะคะ กว้าง สี่ เมตร ยาว สิบหก เมตรนะคะ แล้วก็มีโรงเรือนสำหรับปลูกผักไฮโดรโปนิกด้วยนะคะ ในที่แปลงนี้ มีต้นไม้ยืนต้นใหญ่หลายต้นนะคะ สามารถให้ความร่มรื่นกับที่ดินแปลงนี้นะคะ ให้กับที่พักอาศัย ไม่ต้องไปเสียเวลาเอามาปลูกใหม่นะคะ เจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ เป็นชาวต่างชาติทั้งคู่นะคะ ท่านดูแลไม่ไหวเพราะว่าท่านมีบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ ตอนนี้ท่านอายุเยอะแล้วนะคะ อายุมากแล้วทั้งคู่เลย ไม่สามารถที่จะดูแล ที่ดินแปลงนี้กับบ้านหลังนี้ต่ออีก ก็เลยต้องการที่จะขายนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ มีโรงจอดรถได้สำหรับสองคันนะคะ และก็มีด้านหลังไว้สำหรับเป็นที่เก็บของและก็สามารถ ทำเป็นห้องครัวด้านนอกได้นะคะ มีพื้นที่ตรงนี้นะคะสำหรับทำเป็นห้องครัวอยู่ด้านนอกนะคะ เพราะว่าด้านในมีเป็นห้องนอนห้องใหญ่ห้องเดียวเลยนะคะ และก็มีผ้าใบกันแดดนะคะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ แล้วเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันค่ะ บ้านหลังนี้ถึงจะหลังเล็กแต่ว่าโครงสร้างดีนะคะ ขนาดตัวบ้านกระทัดรัดนะคะ เหมาะมากๆสำหรับท่านใดที่ต้องการดูแลง่ายๆนะคะ และก็เฟอร์นิเจอร์ที่เห็นอยู่นะคะ เจ้าของบ้านก็ไม่ได้เอาไปด้วยนะคะ เอาไว้ให้หมดเลย ในห้องน้ำก็จะดูเรียบหรูนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ มีฝักบัวให้นี่คือครบทุกอย่างนะคะ เจ้าของบ้านไม่ได้ถอด ไม่ ไม่ได้ย้ายไปด้วยนะคะ สำหรับท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ตามหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ที่ให้ไว้ด้านล่างนะคะ ราคาทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่ สี่จุดเก้า ล้านบาทนะคะ ได้พื้นที่เยอะแยะมากมายเลย สามารถสร้างบ้านหลังใหญ่ๆ สระว่ายน้ำได้อีกหนึ่งหลังเลยนะคะ คลิปนี้ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกๆท่านเลยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ